ไก่บ่
เพิ่นว่าเนี่ยออกมาจากต้นคันจากเห็นน่ะ
เดี๋ยว เอาเสนอเหมือนกัน
โอเคมันชิมแล้วไกลๆนั่น
มาถึง มาถึงกลางทางแล้วอะ ต้องไปอย่างเดียว อ้าวแถวนี้เขาไม่หยุดวันนี้แสดงว่าทำสองแรงตัวนี้ สองแรงตัวนี้ พวกทำก็ทำใครอยากทำก็สองแรงสามแรง โอ้แถวนี้ลงลงลงเหล็กอย่างเดียวเลยเนาะเหมือนกันหมดเลย ลงชุบลงเหล็กโอ้บุญนะ เอาละเหลียวหน้าเหลียวหลังแล้ว
เป็นกิโลนะ
<laughs> ก็มองดูเป็นตะไคร่กันอีหลีโอ้ เนี่ยฮะ ยังไงก็มาแล้ว
ในที่สุด
อืม เดินมาแป๊บเดียว จะพามาดูทะเลนะครับตรงที่ทำงาน พักเที่ยงก็เลย เดินมาดู โอ้โหไม่ผ่อนเลยอะ <laughs> ตกใจเลย ลมเริ่มเย็นแล้วแรงแล้ว ทะเลนะจ๊ะทะเล ทะเลทะเล ทะเลนั้นมีชีวิต ทะเลนั้นมีหัวใจมาเที่ยวทะเลกันไหม อ่านั้น เป้าหมายชีวิตคือทะเล <laughs> อู้ เจ๋ว เป็นไงเป็นไง สวยไหม ว้าวเป็นไดทะเล ว้าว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 สวยสวย เป็นไง วน โอ้ นะสมุทรปราการ นู้นเราก็อยู่ฝั่งนู้นนู่น นั่งรถไปนู้นเราจะอยู่ตรงนู้น นี่แหละเขาเขาเรียกว่าตรงเนี้ยเขาเขาเขาจะทำนี่ไปภาคใต้เลยเพราะดามขวานมันจะไปทางนู้น ดามขวานมันจะไปทางภาคใต้ไปทางนู้นเลย นี่ เขาจะขุดอะไรอีกนะนี่ แสดงเขาจะตอกทำสะพาน ท่าเรือ โอ้ เรือคือสีลายแท้ โอ้โห พุ่นนะ อุ่นเรือ นู่นนะครับตรงที่เราทำงานอยู่นู่นอยู่นู่นตรงไปนู่น
ใหญ่ไปก็ได้
ไม่อย่าปีนเขาลงไปเด้อเออมีนี่นี่ว่ะเนื้อ
ลงอีกน้ำ
เนี่ยเขาทำอันนี้เพราะว่าอะไรทะเลมันกัดเซาะเข้ามาเรื่อยๆไงเขาก็เลยต้องเอามาทำไงไม่งั้นมันจะเซาะเข้ามานะ
แบบนี้ผมมีซอกเลย
อืมไม่มีไม่มีเหมือนริมโขงเดี๋ยวนี้ริมริมแม่น้ำโขงเขาเขาเริ่มทำนี่แล้วไม่งั้นมันเซาะเข้ามาเรื่อยๆไง
บ้านบ้านผมเฮ็ดแล้ว
เซาะแผ่นดินอ่ะ ตรงมุกดาหารตรงทะเลโดยโดยจริงเขาก็ทำแล้วเพราะว่าถ้าไม่ทำมันกินเข้ามาเรื่อยๆเด้
กัดซอก
เป็นไง มันก็โอเคสวยแต่ คน ตรงนู้น ถ้าเป็นถ้าเป็นไอ้นี่เนาะดีเนาะนี่เห็นไหมมันมันมันกัดเห็นไหมนะมันกัดเข้ามาต้นไม้เห็นไหมมันกัดเข้ามาที่จริงมันเป็นเป็นเป็นดินนะ กัดเซาะเข้ามาอย่างนั้น
โอ้
นี่เห็นไหมนู่นเรือ
สุดขอบตาเลย
เรือต้องวิ่งตามไปเนี่ยเห็นไหมตัวที่เขาปักไว้นะ เป็นร่องน้ำลึกทะเลเรือวิ่งได้แต่ถ้า นอกเหนือจากที่เขาปักไว้ห้าม
น้ำตื้น
เออตื้นเดี๋ยวท้องเรือติด ทะเล นั้นมีชีวิต ทะเลนั้นมีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม เดี๋ยวนะโอ้ยเรือวิ่ง เรือวิ่งเรือวิ่งเรือวิ่งโอ้ย เคยเคยเห็นสารคดีไหมที่ว่าหมู่บ้านหนึ่งอ่ะ ไม่แถบนั้นกินเข้ามาตั้งเยอะเลยแบบเนี่ย แบบเนี้ยน้ำทะเลกัดเซาะเข้ามาจนต้องได้หนีย้ายหมู่บ้านหนีอ่ะ ก็เล่นไม่ทำอย่างนี้แหละ เนี่ยที่จริงถ้าทำอย่างเงี้ยมันไม่เซาะก็โอเคแล้วเสียดายหมู่บ้านนั้นอ่ะ
นี่น้ำ
ตอนตอนนี้หมู่บ้านนั้นอ่ะเหลือเหลือไอ้นี่เหลือเหลือวัดเห็นไหมวัดวัดที่อยู่กลางทะเลไปเห็นไหมเป็นเกาะเป็นเกาะ
นี่น้ำจืดนะ
ไหนน้ำจืดที่ไหนน้ำทะเลเลยแล้ว
น้ำเค็มนะ
เออน้ำเค็มทะเล
ทำไมไม่ใส่
มันจะใสได้ไงมันขุ่นเนี่ย
ปกติทะเลจะ
มัน
น้ำเค็มแต่ไม่ต้องใสนะ
มันใสๆต้องไปข้างข้างข้างในหน่อยนี่มันอยู่ใกล้ๆแล้ว ใส่ไม่ได้เราบางทีบางโรงงานก็ปล่อยปล่อยน้ำลงมาไง อืมนี่เห็นไหม
ไอ้จิ้มเหรอเข้มเหรอ น้ำเค็มแอนทะเล
<laughs> ตรงนู้นเป็นยังไงตรงนู้นได้มองไปไหม
ก็ให้เราเพื่อใหญ่
โอ้ยนู่นน่ะยาวไปดึงนู่นเลยเนาะนู่น ไปกลับแล้วสมใจแล้วนู่นเลาะไปเลยเลาะเลาะเลาะไปเลยอะ
ยาวๆเลย
เออ
จักรยานมาจะขั้นไหนปันเลย
เนาะเนี่ยปั่นออกกำลังกายได้เลยเนี่ยเนี่ยเขาทำไว้เนี่ยสบายเลยวิ่งวิ่งก็ได้
ปั่นจักรยานนี่ครับเลย
ตอนเช้าวิ่งก็ได้เนี่ย เนี่ย โอเคประสบความสำเร็จกลับแล้วทีเนี้ย <laughs> อืมเขายังไม่ให้รถวิ่งไงรถ เขาห้ามแล้วเพราะเขาเขากำลังทำ อืม <coughs> กลับแล้วกลับแล้ว เป็นได้ต้นมะขามใกล้ๆ
ต้นมะขาม เนี่ยมาเห็นต้นมะขามอย่างนี้ตาม
<laughs> โอ้
ตามวันนี้ง่ายเหรอเรื่องนะมา
ก็มองมาก็เป็นตะไคร่เนาะโอ้ยพอเดินมามันไม่ได้ใกล้ประมาณสัก โลหนึ่งห้าร้อยเมตรหกร้อยบอก ประมาณนี้แหละ เล่นเสงือเต็กตกเหมือนกันนะ โอเค เล่นเสงือตกเลย เล่นเสงือตกเลยโอเค